สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรพรรณ สวนลำใย ม.4/1 เลขที่ 41 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอแหล่งการเรียนรู้ภายนอกโรงเรียนค่ะ ซึ่งนั่นก็คือน้ำตกคลองลานค่ะ น้ำตกคลองลานตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติคลองลานที่บ้านคลองลาน ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ น้ำตกคลองลานเป็นหนึ่งในน้ำตกใหญ่ของเมืองไทย มีความสูงราว 100 เมตร กว้างประมาณ 40 เมตร บริเวณใต้น้ำตกคลองเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ในยามปกติสามารถเล่นน้ำได้ค่ะ น้ำตกคลองลานเกิดจากเทือกเขาขุนคลองลานซึ่งมียอดสูง 1,439 เมตร จากระดับน้ำทะเล บริเวณเหนือหน้าผาน้ำตกเป็นที่ราบกว้าง ในฤดูฝนสายน้ำจะไหลจากลำห้วยต่างๆประมาณ 5 สาย ลงสู่แอ่งน้ำกลางหุบเขา เกิดเป็นวังน้ำลึก และลำน้ำยาวประมาณ 3 กิโลเมตร จากนั้นสายน้ำได้ไหลผ่านหน้าผาสูงตกลงมาเป็นสายน้ำตกคลองลานอันยิ่งใหญ่สวยงาม ซึ่งเป็นน้ำตกที่มีสายน้ำตลอดทั้งปี แต่จะมีปริมาณน้ำมาก และสวยงามน่าเที่ยวมากที่สุดในช่วงกลางฤดูฝนถึงปลายฝนต้นหนาวค่ะ น้ำตกคลองลานตั้งอยู่ห่างจากที่ทำการอช.คลองลานประมาณ 500 เมตร โดยบริเวณลานจอดรถจะมีร้านคอฟฟี่พาร์ค ร้านกาแฟวิวหลักล้าน ภายในอุทยาน ที่สามารถมองเห็นน้ำตกคลองลานได้อย่างสวยงาม เป็นการอุ่นเครื่องในอารมณ์ก่อนที่จะเดินเท้าไปตามเส้นทางที่จัดทำอย่างดี กลมกลืนกับธรรมชาติ สู่ตัวน้ำตกคลองลานอันสวยงาม สำหรับนักถ่ายภาพน้ำตกคลองลานมีหลากหลายมุมงามให้เลือกถ่ายภาพ รวมถึงมีเส้นทางเดินป่าเพื่อไปชมวิวน้ำตกมุมสูง หรือที่เรียกกันว่าจุดชมวิวกิ่วงวงช้าง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ไม่ควรพลาดเลยสำหรับผู้ชื่นชอบการถ่ายรูปค่ะ สำหรับการเดินทางมาน้ำตกคลองลานนะคะ การเดินทางมาน้ำตกคลองลานนะคะ จากตำแหน่งที่ฉันอยู่นะคะ จะเดินทางมาประมาณ 2 ชั่วโมง 56 นาทีหรือ 214 กิโลเมตร ผ่านถนนหมายเลข 1 ตามเส้นทาง Google Map ค่ะ